ครับลองเสียง Headway นะครับ ตัวนี้ HD 103 นะครับ ปี 2008 นะครับ สเปคไม้หน้าเป็น Solid Spruce นะครับ ส่วนไม้ข้างไม้หลังเป็น Solid Mahogany นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ริ้วรอยใช้งานมีบ้างแต่ว่าก็แทบมองไม่เห็นนะครับ ขนแมวนิดๆหน่อยๆนะครับ Bridge กับ fingerboard เป็น Ebony นะครับ มีตกแต่งเป็นนกอินทรีนะครับ Bridge fingerboard รุ่นปี 2000 กว่าจะเป็น Ebony กันเยอะนะครับ เป็นรุ่นสูงครับ รุ่นนี้ออกตอนออกห้าง 175,000 เยนนะครับ นี่เป็น Mahogany นะครับ ลูกบิดทองนะครับ โอเค ลองเสียงดู เสียง powerful นะครับ Headway ยุค 2008 Touching ต่ำเล่นง่ายนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง 2 มิลนะครับ ฝากด้วยครับ